สวัสดีครับผมยายมรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่แดงวัดเชิงเขาเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำออกปีพ.ศ. 2519 จังหวัดนราธิวาสนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมด้านบนเนี่ยบริเวณตรงตัวเลข0เนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงบนพื้นเหรียญนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตัวเลข0นะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นตัวเลข0เนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับผมในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดบางนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวลอลิงเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับหนานะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวลอลิงนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวลอลิงเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้เล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมเชื่อมติดกับเส้นลวดสังกตินะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมกับเส้นลวดสังกติบริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับเส้นลวดตรงนี้จะเป็นเส้นลวดคมขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นเส้นลวดสระอาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมขึ้นมาอีกทีนึงอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นเส้นลวดสระอานะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเส้นลวดสระอาเนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะนี่เห็นไหมครับผมตะแคงให้ดูนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวต่อเต่านะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณด้านข้างเส้นลวดตัวต่อเต่าเนี่ยจะมีเส้นขีดอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวต่อเต่าเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดบางนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะหนานะขอบลวดด้านในเนี่ยก็จะเล็กกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะบริเวณตรงเม็ดไข่ปลาเนี่ยก็จะเป็นเม็ดลูกๆนะครับลอยคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณนะครับผมเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านในฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนานๆนะครับผมเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมด้านในฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนเป็นขีดหนาๆนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระกับเส้นลวดสระอาเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยกับเส้นลวดตัวสระอาเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมด้านในฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมด้านในฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดหนาๆนะครับผมเป็นแนวตรงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นขีดสั้นๆนะครับหนาขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงหัวเส้นลวดตัวชอช้างเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมเป็นขีดนะครับผมลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมตรงหัวเส้นลวดตัวชอช้างเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นปลายแหลมนะครับผมเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วพื้นตัวเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นปุ่มๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญด้านหลังนะพื้นผิวเหรียญเนี่ยด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบนะครับหนานะครับผมยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้แล้วบริเวณตรงพื้นด้านในเนี่ยจะเป็นพื้นตึงเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมเห็นไหมพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะขอบด้านนอกเนี่ยจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับแล้วบริเวณตรงพื้นเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นปุ่มๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์นะครับผมเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ย อยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแล้วบริเวณตรงพื้นเส้นลวดอักขระอีกทีหนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่มๆลักษณะแบบนี้นะพื้นผิวเหรียญเนี่ยจะตึงนะครับผมแต่บริเวณตรงพื้นเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นปุ่มๆลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหลังของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกัน บริเวณจุดสังเกตด้านข้างนะครับผมจุดสังเกตแรกบริเวณตรงหูเหรียญเนี่ยจะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้าย ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลาง ลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้าย เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะ ลักษณะการตัดนะครับผมให้ความสำคัญนะ มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะ มุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะ ตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวา ลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งขวานะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ มุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวา เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะจะแพงนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ